แต่จะบอกว่าคือผมชอบคิดเต้นมากเมื่อกี้งานทั้งงานอะ
ยังไงครับ
อยากให้เขาแบบเน้นเอวอีกหน่อยได้ไหม
จริงหรือเปล่า
จริงๆ
จัดไป5 4 3 2
สักนิดนึง
เมียพี่อ่ะเมียพี่เอมมี่อ่ะ
ตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกโป๊ะเอ้างัดจังงัดละจังงัดจัง
อันนี้ถามเพื่อประดับความรู้ถามเพื่อประดับความรู้นะครับ เมียไม่ให้มีอะไรด้วยเหรอ เดี๋ยวเก็บกด